ทำแบบง่ายๆสบายๆ แต่อยู่ๆเราเรามีการทำแบบขึ้นเป็นมาเป็นระบบ มีการบันทึกมีสุขลักษณะเข้ามาเกี่ยวข้อง
ตัวใบรับรองมาตรฐานตัว GAP เนี่ยมันเป็นตัวการันตีเบื้องต้นสำหรับการผลิตที่มันมีมาตรฐานอยู่แล้วนะครับในส่วนนี้เนาะก็เป็นการเพิ่มช่องทางการตลาดให้กับเกษตรกรด้วย
กรมส่งเสริมการเกษตรก้าวสู่เกษตรวิถีใหม่ พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง
จะมัวควายทุกวันมันผูกพันไม่มาจะได้ไง
ในส่วนของภารกิจของกรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยเราจะเป็นที่ปรึกษาประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้แล้วก็รับสมัครเกษตรกรเข้าร่วมโครงการแล้วเนี่ยเรายังแนะนำให้พี่น้องเกษตรกรดำเนินการให้ถูกต้องตามขั้นตอนของระบบ GAP การคัดเลือกพื้นที่การเตรียมสถานที่เตรียมพันธุ์แหล่งน้ำอะไรต่างๆจนกระทั่งถึงการเก็บเกี่ยวต่อไปถึงการสร้างรายได้คือการตลาด อันนี้เป็นหน้าที่หลักของเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร
ไปออกไปเพื่อช่วยเธอ ฉันคือเกษตรตำบล จะอดทน เพราะรักเธอ
ก็คือผมฝากเน้นย้ำในเรื่องของสมาชิกนะครับก็คือปฏิบัติตามมาตรฐานในเรื่องของ GAP นะครับแปดข้อเนาะ
รู้เรื่องอะไรจะรีบไปบอกเธอให้รู้ดี ฉันจะมีเพียงเธอ
ผลผลิตมากๆเราก็จะมามาทำเป็นหน่อไม้ดองบ้าง หน่อไม้ปรุงรสบ้างแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานเกษตรจังหวัดสำนักงานเกษตรอำเภอท่านก็จะส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาดูแลพวกเราและสมาชิกทุกท่านผ่านรับรองมาตรฐาน GAP ตอนนี้ทางกลุ่มจะทำเรื่องใบรับรองมาตรฐาน GAP แบบกลุ่ม
เป็นแปลงต้นอย่างได้เนาะตัวต้นแบบนะครับก็เรามีในเรื่องของการจัดการแปลง
ได้ครับ
มีในเรื่องของการใช้ตัวนะครับปุ๋ยคอกเนาะแล้วก็มีฟางคลุมโคนนะครับเน้นในเรื่องของการจัดการแปลงเบื้องต้นเนาะนะครับในช่วงฤดูแล้งเราทำผลิตนอกฤดู
ครับ
นะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่ง
ประโยชน์ของฟางก็คือเก็บความชื้นได้ดีครับ
อืมครับ
พอรดน้ำไปแล้วมันน่าจะมีความชื้นเหมาะสมกับต้นไผ่
ก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของสุขลักษณะ
ใช่ครับ
นะครับในการจัดการแปลงตามมาตรฐานตัว GAP นะครับ
ใช่ครับ
กอหนึ่งแล้วมันมันได้ผลผลิตเนี่ยมันมันได้กี่กี่หน่อคะเนี่ยต่อต่อกอ
ก็คิดไปเลยฮะเนี่ยแทงออกมาเนี่ยหน่อหนึ่งก็ออกมาอีกสี่ห้าตาเนี่ยข้างๆเนี่ย มันก็ทดแทน
ทดแทนไอ้ที่ที่เราตัดออกไปแล้วเหลือ
มันมันมันตามันจะออกมาอีกเออมันจะออกมาอีกเนี่ยตาเนี่ย
ทีนี้มันก็จะออกข้างนี้อีกข้างนี้อีก
ครับ
ครับผมอย่างเนี้ยแทงแล้วรวยถ้าแทงแล้วจนก็ต้องแทงโคนเลย
อยากรวยแล้วเนาะ
<laughs>
การขายนะคะจะเป็น ขายเห็ดสดมันได้เร็วเนาะ ส่วนมากก็จะเป็นรถที่มารับของเราประจำอะค่ะส่งที่ระยองตลาดชลบุรีแล้วก็ตลาดแปดริ้วเพิ่งจะเริ่มออกไปที่ตลาดไทยค่ะการที่ไปตลาดไทยก็คือเราต้องทำ GAP อะค่ะก็มีหน่วยงานของเกษตรมาให้คำแนะนำในเรื่อง GAP ค่ะ
ถึงเรา จะได้มาตรฐานแล้ว การตรวจ GAP ที่เราผ่านได้ใบรับรองแบบนี้แล้ว อ่าเราตัวพี่เองแล้วก็ต้องเน้นย้ำสมาชิกทุกคนด้วยนะครับ ว่ายังต้องจดบันทึกต่อไปเป็นปกติโอ้อันนี้เป็นการจดที่ละเอียดดีมากเลยนะครับ จดเลยมาเป็นปัจจุบันนะครับ อันนี้ก็ถือว่าอ่าสมบูรณ์แบบมากครับผม นะครับ ก็ให้ทำแบบนี้ต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ
ผมเป็นประธานกลุ่มผมต้องออกไปตามบูธตามจัดเจ้าที่จัดหาให้เนี่ยนำเสนอให้เขาเข้าใจว่าลำไยสดจากสวนไม่มีสารตกค้างคือยังไง ผิวหน้าตาเขาอย่างเงี้ยแต่เขาปลอดภัย ผมว่าการขอ เจ พี โดยที่ไม่มีหน่วยงานสำนักงานเกษตรเข้ามาช่วยเหลือเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ยากพอสมควร
ตัวใบรับรองมาตรฐานตัว GAP เนี่ยมันเป็นตัวการันตีเบื้องต้นสำหรับการผลิต
ครับ
ที่มันมีมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ ในส่วนนี้เนาะก็เป็นการเพิ่มช่องทางการตลาดให้กับเกษตรกรด้วย
ครับผมเชื่อว่าอนาคตที่จะอยู่ได้เกษตรกรคือต้องเป็นผู้ผลิตและเป็นผู้จำหน่ายได้
ครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะ
แต่ลำไยมันก็แปรรูปได้หลากหลายหัวหน้า
ครับ
อาจจะมีการอบเนื้อลำไยอบแห้งหรือทำเยลลี่หรืออะไรต่างๆเดี๋ยวนี้มันมันแปรรูปได้เยอะ
ครับ
แต่มันก็อยู่ในแผนงานที่ที่ผมมีความคิดอยู่ตลอดนะว่าอนาคตเรา ทำไงจะไม่ตาย
อืมครับ
เพราะว่าเราทำไม้เชิงเดี่ยว
อ่า
แต่ว่าลำไยมันมันก็หลากหลายในการแปรรูปใช่ไหมครับอันนี้เราก็ต้องหาทางระบายผลผลิตเราว่าให้หลายๆช่องทาง
ครับ ครับก็เป็นส่วนหนึ่งในภารกิจของการส่งเสริมการเกษตรของกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับที่ในเรื่องของการ ส่งเสริมให้เกษตรกรนะครับมีคุณภาพในการผลิตนะครับสินค้าเกษตรนะครับผมเนาะในส่วนนี้ครับ
อยากจะบอกว่ารักเธอ ไม่รักเธอจะมาทำไม ลุงป่าน้าอานั้นรออยู่ อยากจะเรียนรู้เรื่องอะไร จะรีบไป บอกเธอให้รู้ดี ฉันจะมีเพียงเธอ